สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าเด้อกับเช้าที่สดใสฝนตกลินหน่อยหนึ่งที่จอมเทียนจ้า อันนี้ร้านนวดจ้ะที่เข้าไปเมื่อคืนเนี้ยไปนวดกันเมื่อคืนนี้ก็คือเป็นตึกเดียวกันที่เดียวกันกับของแม่เอ็มม่าเลยคือแม่เอ็มม่าก็ อ่าถ้าลงไปนวดทีนี้เมื่อคืนนี้เข้ามาทางนี้ใช่ไหมที่ลงไปนวดทีนี้ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องออกไปข้างนอกแต่คือออกจากตึกของแม่เอ็มม่าลงลิฟต์แล้วก็เข้าไปได้เลยจ้า นี่เป็นคอนโดอีกที่หนึ่ง วันนี้ฝนตกลินปล่อยๆเมื่อเช้านี้ที่จอมเทียนด้วยจ้ะแต่ว่าตอนนี้หยุดไปแล้วเริ่มแดดน้อยหนึ่งแล้วก็ร้อนๆมาดูสาวๆเขาจะไปไหนกันถ่ายได้หรือยังนี่เอ็มม่า เมื่อกี้เขาทาครีมอยู่บอกว่าแม่ไม่ใช่ตอนนี้นะบอกว่าแม่จะถ่ายคลิปหนูก่อนนะอย่าเพิ่งไปว่าสั้น ไม่ใช่ตอนนี้เพิ่นว่าเพราะว่าทาครีมอยู่ ยกกระโปรงขึ้นเซ็กซี่เอ็มม่า <laughs> ไม่อย่างนี้คือเปียกเบิดอันนี้พี่ออยเอาครีมอ่า โอ้ยจะไปกันแล้วเหรอลูกเดี๋ยวแม่ตามไปนะ สาวๆจะไปเที่ยวกันแล้ว ซื้อสุดใบน้ำเอ็มม่าให้ให้เอ็มม่ามาอยู่จากเพราะว่าอัน อ่าสุดนี้มันเป็น บิกินี่แล้วเป็นสองสิ้นทูพีทบ่อีหล่ะ เพิ่นเลยว่ามันใส่ยากแม่มาสั่นเพิ่นอยากเอาแบบวันพีซแบบใส่สวมสุบเข้าไปเลยนะก็เสร็จไปเลยมาสั่น เออ อันนี้อันครีมทาแดดได้จ้ะมันเปียกน้ำเปียกครีมทาแดด อันนี้ก็เป็นห้องนอนมีห้องหนึ่งจ้ะอันเนี้ยนอนกันสามคนที่ทั้งเตียงนี่แหละเมื่อคืนเนี่ยเออ เขามีมุ้งให้กางด้วยนะเมื่อคืนนี้ไม่ได้กางลืมกางมุ้งเนี่ยก็โดนยุงกัดไปหลายตัวอยู่จ้ะเพราะว่าแม่เอม่าลืมกางมุ้งเนาะเมื่อคืนเนี้ยกางมุ้งคอยเมียคนงามตีสองตีสาม ทำไมไม่กลับมา อันนี้เปิดหน้าต่างได้ ไม่ใช่หน้าต่างโชว์ได้เปิดได้อันเนี้ย โอ้ยลืมเลยเปิดคลิปให้แม่หน่อยเอม่า
No.
เปิดคลิปน้อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะพวกกับพ่อกับแม่มาอีกจ้ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยลูกค้าไปไปไปมียังอ่อยผมจะหน่อยไปอาบน้ำลงน้ำกับเปียกคือเก่า โอ้ยอ่ะ เอาวัดดีให้แม่หน่อยหนึ่งคนสวยบ้านได้วัดดียักเทือเอาวัดดีงามเลยว่ะ <laughs> เอาละเอ็มม่าเอ้ยพอเลยลูก อืม อันวียักเทืออะไรแต่กลับมาเมืองไทยเนี่ยเอ็มม่าผมอ่ะกลับมาเมืองไทยวีกี่ครั้งละ <laughs> ทำไมทำสายตาใส่แม่อย่างนั้น ไม่ได้หวีค่ะแม่ก็ว่าจะโอ้ยเครียดแล้วพี่น้องเลยว่าเพิ่นบ่หวีผมอะก็ผมไม่เคยหวีเนาะก็ต้องว่าสิลูกเอ้ย ชุดคุณแม่ขาสวยไหมคะ ชุดซื้อตลาดนัดเมื่อวานเนี่ยติ้งขาขาเรียวสวยมากเลยค่ะ มาห้องไอ้น้อยก็คือเด็กเล่นน้ำกันแล้วพี่น้องเล่นน้ำแล้วแม่มาว่าจะไปถ่ายก็คือไม่ทันเพราะว่าตัดคลิปทำอะไรมั่งเนาะทีนี้ก็ไอ้น้อยกับไอ้ก้อยไปซื้อกับข้าวที่นี่ก็ว่าจะไปกับเขาก็ไม่ได้ไปไอ้ก้อยเพื่อนไอ้น้อยมาจากกทมจากเขาพาลูกสองคนมาบัดนี้ลูกหลานก็คือมาเล่นน้ำกินข้าวกินน้ำกันไปแล้วจะเสียให้เบิ่งเด้ออันนี้ก็คือห้องนี้มันคนละเกรดนะจ๊ะ อันนี้ห้องไอ้น้อยอยู่ตึกบีก็จะแพงกว่าห้องแม่ม่าหน่อยเป็นห้องนอนแล้วก็เปิดออกไปเปิดม่านออกไปก็เป็นอันนี้เลยจ้าเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ เมื่อกี้เอมม่าเล่นแม่เอมม่าก็คุยกับลูกอยู่นะก็คือคนละเกรดเลยอันนี้ชั้นหนึ่งจ้ะชั้นหนึ่งก็คือจะดีอย่างเสียอย่างถ้าฝรั่งจะอาบแดดก็อาบไม่ได้เพราะว่าแดดมันส่องไม่ถึงนอกจากว่าเราจะไปนั่งตรงนั้นมันจะมีที่นั่งให้อาบแดดแต่ว่ามันไม่ค่อยว่างที่นั่งมันน้อยมันจะน้อยกว่าโรงแรมแต่นี่ก็เป็นคอนโดที่คนมีตังค์อยู่แล้วจ้ะเพราะว่าสระว่ายน้ำสวยมากแล้วก็กว้างสวยไม่เท่าโอเคอยู่แล้วก็กว้างกว้างกว่าโรงแรม กว่าโรงแรมหลายๆที่เพราะมันเป็นคอนโดแต่กว้างกว่าโรงแรมหลายๆที่สระว่ายน้ำคือสวยนะจ๊ะพี่น้องคือเป็นคอนโดคนรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดูนะคะ
กินด้วยไหมชิมได้ไหมลูก
ถ้าพี่ฮัน
ชิมได้กัดเลย
ถ้าพี่ฮันน่าไม่ให้ความร่วมมือทีก็จะอด
เออ ทุเรียนเราสุกแล้วค่ะพี่น้องกินได้ค่ะ
พี่อ้วน นี่ห้องไอ้น้อยก็ตรงนี้จ้ะเนี่ย คุ้มมากเลยอันนี้ก็คือชั้นแรกทางโน้นเขาก็ออกมาได้เลยจ้ะออกมาเล่นน้ำมีจะมีตู้ประตูเล็กๆให้หน่อยนึงอย่างนี้จ้ะ นะแล้วก็มีสะพานให้ถ่ายรูปสวยมากพี่น้องอ่าอันนี้ข้างบนแต่ข้างล่างก็คือแล้วแต่คนชอบมันก็คือจะได้อย่างเสียอย่างก็คือเรากระโดดเล่นน้ำได้เลยแต่เพียงแต่ว่าเราจะไม่โดนแดดมันจะดูอึมทึมหน่อยนึงในห้องแต่ตรงระเบียงไม่อึมทึมเลยจ้ะมีจากุจีให้ด้วยจ้ะเนี่ยแอบถ่ายฝรั่งก่อนเนี่ยเนี่ยถ้าไม่มีต้นไม้ดอกไม้ก็คือเป็นคนที่เขาซื้อคอนโดเป็นของเขาเลยแล้วเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็เลยอาจจะเป็นพวกวัยเกษียณอะไรเงี้ยพี่น้องของต่างประเทศของคนไทยเนาะก็ซื้อจะมีดอกไม้ปลูกเรียบร้อย แต่ว่าถ้าอย่างไม่มีดอกไม้หน้านี่ก็คือจะเป็นไม่มีดอกไม้ก็คือจะเป็นคอนโดของคนมีตังเขาซื้อไว้หรือเขาซื้อไว้แล้วเขาอาจจะไปอยู่ต่างประเทศหรือเขาอาจจะอยู่ทางต่างจังหวัดเขาก็ไว้ให้คนเช่าอย่างนี้จ้ะพี่น้องก็จะดีอีกแบบสวยอีกแบบเลยจ้า โอ้ยคอแห้งมากมาเมืองไทยคุยกันกับเพื่อน
นั่งนะ
ไปแล้วไปแล้วขอเวลาสิบนาที
เอาหลานรออะไร
อาบน้ำสระผม
รอมาน้อย
อ๋ออันนี้ก็ชุดเมียฝรั่งจ้ะก็คือเขาจะใส่อ่าแบรนด์ตลอดจ้ะ
ชาแนลทั้งวัน
เขาใส่แบรนด์ตลอด
ชาแนลทั้งวัน
ชุดเนี้ยไปเซเว่นเมื่อกี้นี่พี่น้อง
สามรอบแล้วเซเว่น
ถือลูกดาอยู่มาเศร้า
ส่งไหนใบใส่เสือไหนใบใส่ยังไง
อีกครึ่งตัวไม่ไหวแล้ว
ลูกค่ะเออเพื่อนใครอ่ะ
หนู
เอ็มมากินข้าวแล้วจ้ะอาหารอาหารเมื่อเช้าเนี้ย
ระวังนะลูกระวังมาไม่น้อยแบบน้ำแป๊บเดียวห้านาทีสิบนาที
อิ่มแล้ว จ้า เอ็มมากินข้าวไปแล้วสามคำ
ไม่กินถ้าไม่กินทิ้งขยะ
อะไรนะ
ทิ้งขยะไปเลย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ลูกซื้อใหม่เรามีเงินเยอะหนูกินไหมอันนี้ลูก
Er du snill
คงไม่ได้กินแล้วนะขนมจากนะจะไปเอาสองสามรอบแล้ว น้อยไปเอาขนมจากสามรอบแล้วว่าในห้องห้องอยู่
จะไปเอาที่ไหน จะไปเอาที่ไหน
ที่บ้านเราเราซื้อ
เอาไว้นั่นก่อนไม่ต้องเดินไปแล้วเดี๋ยวคิดถึง
ไม่เราก็อยากชิมให้ไอ้น้อยชิมอ่ะ
กะทิ
กะทิมาชิมอ่ามาชิมมาชิมครีมไหมมะพร้าวอ่ะมาชิมครีมไหมอร่อยนะ อืม นี่น่า
เดี๋ยวกะทิหลับเอาแรงนะเดี๋ยวจะได้เล่นกับพี่เลีย
นี่ เอาว่าจะถ่ายอีเลียทำผมเสร็จแล้วเหรอเห็นแล้วน้อยกูว่าเห็นแล้วบางงามเสาม้วนเอา
ได้ไหม
เหมือนตุ๊กตา
เออไปงานโอ้ยสวยบ่จ่าชุดเอ็มม่าไหม ไว้ล็อกไหมไปเกียร์มันไปเดินขึ้นลิฟต์ขึ้นไฮ อีเลียหนาเราตั้งสองนาทีแล้วเลียเนาะไหนเลียหนูได้ขนมเอ็มม่าอยู่ไหนให้เอ็มม่าดูหน่อยขนมอ่ะ ที่หนูชอบแบบอิสตาร์ขนม เออก็ให้ดูเผื่อเอ็มม่าอยากดูไง อีเลียนาบอกว่าชอบที่เอ็มม่ากินมันอร่อยว่าสันเลยอยากได้ ไปจ้ะ ไปหาเลาะออกมาจากห้องไอ้น้อยแล้วกัน มาเอาเด็กน้อยอยู่ห้องแม่ไอ้ม่าก็จะไปเลาะกันจ้ะ จะไปเลาะไหนกันเนาะอันนี้นี่นะโอ้ยห่อนพี่น้องไหนดิบ เอ้าโอ้ เดี๋ยว
เนี่ย
เออบอได้ว่าบอได้ว่า อืมบอว่าหรอกบอว่า ไป โอ้ร้อนมากเลยเลีย นี่นี่นี่มาทางนี้ค่ะป้าน้อยรออยู่ตรงนี้ ไปไปจ้าจะไปเดินตลาดกันก็คือจะ นั่งรถสองแถวไปตลาดกันจ้ะ พี่อ้วนมาตามอีเลียนาว่าอีเลียนาช้ามาซะ พอดีไอ้ก้อยขับรถส่วนตัวมาก็เลยนั่งรถไอ้ก้อยไปตลาดกันจ้า
Mamma, hvor skal vi?
Shopping center ไอ้อ้วนมันจะไปดูไปซัพพอร์ตอะเหรอซูโฟร์ซัพพอร์ต
เราจะไป
Sephora? Vi skal også på Sephora.
เอามึงบอกมีเงินมึงอยากอยากไปอืม
Er det Sephora på kjøpesenteret? Hæ?
อืมเราจะโดนเรือฟาดนะ
Med, er det, er det Sephora på kjøpesenteret?
ไปไปจ้าไปเลาะจ้าพี่น้อง
เลี้ยวขวาแล้วแก
Med?
น้อย
ไม่เราขับเส้นในเราจะไม่เลี้ยวขวา อันนี้มันให้เราไปเส้นสุขุมวิท
Hallo?
นะ
Er det Sephora på kjøpesenteret?
ดูซ้ายเด้
Ja, hva sa for noe, med?
เอาโทรศัพท์มาแม่จะเอาเอาเซอร์คันดูเซอร์แกซัพพอร์ตอะล่ะ แล้วชอบมูฟมิสฮะ
Ja, men det, det har ingen Sephora.
สรุปขับรถวนตั้งไกลพี่น้องจะไปดูร้านขายเสื้อผ้าที่ไปเมื่อวานแต่ว่าเขายังไม่เปิดเขากำลังเริ่มเปิดน่ะอ่าเปิดช้าก่อนวันนี้ก็บ่รู้ว่าเพราะพยากรณ์อากาศแล้วมันฝนจะตกหรือเปล่าแม่ค้าพ่อค้าเพิ่งมาแบบนี้แม่มากก็เลยกลับพากันกลับมาที่เก่า แล้วกลับมาเข้าร้านไอศครีมร้านนี้จ้ะเพราะว่าไอ้น้อยมากินวันนั้นเด็กชอบบอกว่าอร่อยมาก อันนี้ถ้าเกิดว่าจะนั่งข้างนอกก็ได้แต่เพราะว่าข้างนอกก็คือเอ่ออากาศมันจะร้อนเนาะแม่เอม่าเลยไม่เอาเอาได้บอกว่าข้างในเย็นมากข้างในเย็นมากว่าจะหนาวเลยนะไอ้น้อยบอกแต่ว่าแม่มาบอกว่าเออชอบหนาวๆร้านก็โอเคมากๆเลยมาวันแรกก็สวยเนี่ยกระโปรงตรงนี้นะให้พี่แนะพี่แนะใส่กระโปรงสวยวันนี้มานั่งตรงนี้จ้ะ เนี่ยเออมายืนถ่ายรูปกับเนี่ยสาวน้อยอะไรนะชื่อจำไม่ได้แล้วอะ ที่หนังเขาดังๆช่วงนึงอะ นี่นะคะมือติดค่ะมือมือเรียวงามต้องติดนะคะ ถ้ามือไม่เรียวประตูจะไม่เปิดค่ะ อันนี้อาตีคนหล่อลูกแม่ก้อยคนสวยเนี่ยมากับน้องกะทิ น้องกะทิไปนั่งทางไหนไม่รู้ที่ไม่ได้นั่งกับพี่เลยนี่ คลิปนี้ก็คืออาจจะตัดต่อลวกๆด้วยจ้ะเด้อต้องทำเวลาคือ ก็ถึงบ้านนี่แหละตัวมาถึงบ้านเกิดเมืองนอนนานแล้วแต่ว่าคลิปยังอยู่พัทยาอยู่จ้ะ ก็คือเค้กเออไอศกรีมร้านนี้ก็อร่อยอยู่แต่ถ้าให้ติก็ติว่ามันหวานเกินจ้ะก็แล้วแต่คนชอบเนาะไปชิมแก้วไหนแก้วไหนก็หวานนะจ๊ะ อันนี้ก็ให้เบิ่งไอศกรีมหน้าตาสีสันสวยงามจ้า มักรสชาติอหย่างกระจัดไปจ้ะสตรอเบอรี่วานิลา กลิ่นใบเตยชาเขียวชาอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ทานนี้ก็จะเป็นเค้กได้จ้ะ สีสันสวยงามแต่ว่าบ่ได้กินเค้กกันได้จ้ะอืมคือถ่ายให้ดูเฉยๆที่เด็กมาเนี่ยเขามากินไอศกรีมเฉยๆอันนี้เค้กเป็นก้อนหนึ่งปอนด์สองปอนด์นี่ตัดเป็นชิ้นจ้ะมาแบบใดก็เลือกเลยได้จ้ะ ขอให้มีตังค์เนาะเรากินได้หมดทุกอย่าง แต่อย่ากินหลายนะจ๊ะเดี๋ยวจะอ้วนเหมือนแม่แอม่าเนี่ยโซนนี้เป็นโซนข้างหลังพอแม่แอม่ามาเจอค่อยมาเจอทีหลังก็คือนึกเสียดายอยากจะนั่งตรงนี้มันมันมันคือเหมือนมันเป็นส่วนตัวดีนะพวกแม่แอม่ามาครอบครัวใหญ่เนาะครอบครัวแม่แอม่าครอบครัวไอ้น้อยแล้วก็ครอบครัวไอ้ก้อยจ้ะ อ่าแต่ละคนก็ลูกดกสองสามคน เขาจัดร้านน่ารักมากสีสีร้านของเขาก็น่ารักสวยงาม อันนี้ก็จะได้อย่าอย่าฟังเสียงข้างนอกนะจ๊ะอันนี้ก็จะได้เวลาจ่ายเลยจ้ะ ค่ะ ค่ะ กลับแล้วจ้าอันนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูเมนูแป๊บหนึ่งแล้วจ้ะ เมนูเขาก็น่ากินมากอร่อย เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ถ้าถ้าเกิดว่านิ้วไม่เรียวนี่เปิดไม่ได้ต้องนิ้วเรียวจ้ะอ่านิ้วเรียวอ่ะเปิดได้เห็นไหม อืม สวยมากเลย อ้าวเขาหนีไปถ่ายรูปกันหมดแล้วนู่นเขาไปเดินทะเลกันหมดแล้วแม่มาเพิ่งออกมาจ้ะ ก็เราเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอะเนาะมันก็ต้องไปไหนเราก็ถ่ายถ่ายนานด้วยอะไรเงี้ย
Emma, jeg må snakke med deg.
พี่แนทชุดสวยมาก ป้าเข็มชอบชุดมากเลย
อยากกินหยังหัวบอยอยากกินหอยต้มปะ
หอยต้ม
เห็นอยู่ในตลาดเมื่อวานเธอ
อยู่ไหนล่ะ
ตลาด
เออ ที่แรกว่าจะไปตลาดเทพประสิทธิ์ทีนี้เด็กก็อยากไปว่ายน้ำบางเด็กเล็กอยากไปเล่นน้ำไอ้ก้อยก็เลยสละ พาเด็กน้อยไปโรงแรมแล้วก็ไปเล่นน้ำจะส่วนแม่เอม่ากับไอ้น้อยก็จะพาเด็กน้อยเหมาสองแถวไปตลาดจ้ะอันนี้พี่อ้วนอันนี้พี่ออยสวยทั้งสองคนเลยค่ะเพราะว่าคุณแม่เขาสวยนะจ๊ะเนาะนี่นั่งรถสองแถวบ้านเรา ชิวๆจ้ะ นี่ไงคนสวย อันนี้ก็ก่อนจะไปถึงตลาดก็เลยมาแวะร้านเอาเลทจ้ะเอาเลทซื้อ แว่นแว่นกันน้ำหรือว่าแว่นมุดน้ำให้พี่น้องให้พี่ออยแล้วก็ให้เอมม่าพี่อ้วนก็ซื้อเหมือนกันจ้ะ
ซื้อแว่นตาแล้วก็จะไป ตลาดต่อจ้ะแต่ก็เดินมาทางนี้ไม่นั่งรถกัน
แม่เอมากะซื้อเอ่อ ไอ้นี่ซื้อ ซูชิจ้ะพี่น้องซูชิคำละสิบแต่ว่ารู้ไหมเพิ่งจำได้เพิ่งนึกขึ้นได้ตอนมาตัดคลิปนี่แหละว่าตัวเองซื้อซูชิไม่รู้เก็บทิ้งตอนไหนเพราะว่ามันขยะเนาะมันมีขยะกินบางทีแม่เอมากก็ไม่ได้ทิ้งขยะ อาจจะรวบถุงซูชิเนี่ยทิ้งขยะไปด้วยจ้ะพี่น้องดีดีที่ไม่ได้ซื้อเยอะซื้อสิบ สิบคำนี่มั้งสิบคำก็ร้อยหนึ่งแล้วเนาะก็เสียดายตังค์เหมือนกันจ้ะซื้อแล้วลืมกินนะแม่ลืมกินไม่ได้ว่าหรอกทีนี้เอาไปทิ้งรวมกับขยะคิดว่าเพิ่มนึกขึ้นได้ตอนตัดคลิปนี่แหละจ้ะ เบิ่งไปเรื่อยๆได้จ้ะมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บ ซูชิบ้านเราน่าอร่อยมาก ดูสินะราดมายองเนส แล้วก็มี ป่าอีหยังแน่เฮ้อ สีสันหน้าตาต่างๆ เบคอนก็มีจ้ะ กุ้งก็มี เห็นบ่นั่น หอยก็มี แซลมอนก็มี หอยแมงภู่จ้ะพี่น้อง น้ำยี่ห้อนี้ไม่ได้ว่านะไม่อร่อยนะ อย่าไปซื้อนะ ไอ้น้อยซื้อให้ลูกคนละแก้ว สามแก้วทิ้งหมดแม่มากก็ซื้อสองแก้วก็ทิ้งหมด อันนี้พี่ออยจะต่อเล็บแล้วจ้ะต่อเล็บอ่า พี วี ซี จ้ะไม่แพงแล้วก็ใช้เวลาใช้เวลาไม่นานนะจ้ะ ต่อเสร็จก็ประมาณราคาหกร้อยห้าสิบบาทนี่จ้ะ แม่ก็ไปซื้อของรอพี่ออย มีแบบกรอบนอกนุ่มในไหมคะ อ่า ฮะ
ต้องโทรหา
จ้ะ
ใหญ่ ใส่
เอาลูกเล็กก็พอแล้วมิ้ว ฮะ เอาลูกเล็กก็พอแล้ว
ลองน้ำในนะ
จ้ะ
ฉันไม่ได้แวะบ้านเธอนะฉันลงบ้าน
หิวมากจ้ะพี่น้องเนี่ยรังทุเรียนครั้งที่สอง ของปีนี้จ้ะซื้อแล้วก็กินเลยไม่ได้สนใจว่าใครจะเหม็นไหมก็ don't care นะเนาะเหม็นก็ช่างเขาแล้วก็อยากกินนะจ๊ะขอโทษคนที่เดินผ่านนะจ๊ะ อดเอาด้วยจ้าถ้าเหม็น อันนี้ของทุกอย่างยี่สิบบาทมาดูว่าแม่เอม่าจะซื้อของทุกอย่างยี่สิบบาทแต่ว่ามาดูว่าหมดเงินไปเท่าไหร่นะจ๊ะ ชอบเพลินเลยคือทุกอย่าง มันจะมีอย่างละสิบบาทเหมือนกันแต่ว่าแม่เอม่าจะเลือกเอา อย่างละยี่สิบบาทจ้ะอืมถ้าเราซื้อซื้อห้าชิ้นขึ้นไปก็จะเป็นร้อยเนาะแล้วเขาจะแถมฟรีอีกชิ้นหนึ่งจากของบ้านเราถูกแล้วก็สวยมาพี่น้องเนาะงามแฮง วันนั้นที่มาเมื่อวานนี้ไอ้น้อยก็ซื้อไปเยอะเหมือนกันวันนี้แม่มามาจัดการจ้ะ เมื่อวานนี้พาพี่ออยซื้อ ของซื้อเสื้อผ้าพอวันนี้พี่ออยทำเล็บต่อเล็บแม่เอม่าก็เลยมีเวลามาซื้อดูนู่นน่ะหลุยส์วิกตองกิฟกิฟหลุยส์วิกตองก็ถูกมากสามบาทเองจ้า เนี่ยตอนนี้กำลังคิดตังค์จ้ะขนาดเนี่ยเห็นไหมแบงค์พันทอนห้าร้อยหมดไปห้าร้อยบาทจ้ะ นี่ ซื้อไปให้เอม่าเอม่าใส่แล้วก็อาจจะฝากเพื่อนมั่งเอาไปใช้ที่นอร์เวย์มั่งใช้ที่เมืองไทยบ้างจ้ะ กิบปักผมของแม่มั่งประมาณนี้ไง ถ้าซื้อห้าชิ้นขึ้นร้อยหนึ่งก็จะแถมฟรีชิ้นหนึ่งขนาดว่าชิ้นละยี่สิบถูกเลยได้จ้ะ มาถึงบ้านแล้วจ้า
ตำถั่วค่ะตำถั่ว
เออ ตำถั่วใส่ปู แล้วก็มีอะไรบ้างเธอมีปลาหมึกเหรอ ปลาหมึกพี่น้องไม่ได้ราดน้ำจิ้ม
เอานี่ออกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ทิ้งเป็นขยะ
เธอ ฉันว่าเธอเอาปลาหมึกออกให้มัน เอฟ ซี ฉันดูหน่อยเขาอยากเห็นปลาหมึกอ่ะแล้วเราค่อยราดทีหลังออยเอาปลาหมึกออกใส่ไว้หน่อยหรือว่าเล็บยาวเห็ดบ่ได้ป่ะเออนั่นแหละ
สี่นะคะ ไหนนี่ใช่ไหม เล็บยาวทำไม่ได้ฉันดูหลานอยู่ฉันก็คิดว่า
แล้วมันเป็นตัดบ่ได้เลยเธอ พี วี ซี ถ้าตัดแล้วมันต้องมาใส่สบายใส่มันจะเสียเวลา
ใช่ใช่ฉันว่าไงรู้ไหมตายตายตายนางทำอะไรไม่ได้เลยนะนี่
เออ
คือนางกวาดบ้านถูบ้านช่วยแม่ไม่ได้เลยนะนี่
อืมบัดนี้ฮะนั่นของคนนั่นแม่ของคนสร้างเพิ่นผู้หญิงนั่นแหงยาวเออคนไทยยังใส่เลยลูกจากที่แม่เบิ่งนั่นดอก
พี่ออย ฉันก็งงอยู่ว่าเขาจะทำงานได้อย่างไรเล่า
จะเอาเล็บไหมแม่เบิ่งดูลูกนี่จะเล็บเท่าไหร่นะเธอหกร้อยเท่าไหร่นะ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบาทจะเป็นของอ่า
ก็โอเคนะ
ของอย่างกับ พี วี ซี ถ้าอะคริลิกนะมันจะนานใช้เวลานานน้องอ๋อยก็เลยบ่เอาจ้ะอืมเสร็จแล้วก็หกร้อย ห้าสิบเนาะ
อ่าน้ำจิ้มนะคะ
ก็โอเคจ้ะ
หกร้อยห้าสิบราคาโอเค
ถ้าเอา อะคริลิกอะคริลิกอีกอย่างเพิ่นน่ะมันจะแพงกว่าอันนี้ไม่ได้ว่าเราเมียฝรั่งจ่ายได้ราคานี้แต่ว่าแบบมันนานเลยลูกร้อนเนาะอืม
มันนานเหนื่อยเหนื่อยรอลูก
เอา
เหนื่อยลูกรอ
เหนื่อยลูกรอกลัว
เหนื่อยรอลูกและเหนื่อยลูกรอ
กลัวลูกด่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออแล้วแต่ลูกอ่ะ
ตอนออกมาก็ไม่ได้หิวนะ อ้าว
เอ่อพี่แนะหนูจะไปมัสสักกับป้าเข็มไหมป้าเข็มจะไปเลยมะอโรมาน่ะ ไปไหมมันสองทุ่มเลยครึ่งแล้วเธอเวลามันเร็วมากนะ ทีแรกฉันก็ว่าจะกินข้าวฉันกลัวไม่ทัน
เธอสามทุ่มเขาก็มาซักแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย
เว้ย
ก็นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมานานนี้
มากินก่อน
ไปไปที่รถก่อน
โอ้ยกินแล้วมัสซาจมันจะได้เหรอเธอ
ไปไว้รอบนึงก่อน
อ้าวมันจะผิดตรงไหน
เอาเขาถ้ากินอิ่มไหมอ๋อถ้าถ้านวดไทยไม่ได้นะแต่ถ้าอโรมาน่ะได้อยู่กินข้าวอิ่ม เขาไม่ให้นวดจ้ะ
อ๋อ
จะกินไหม
ก้อย เกิด ไป โทรศัพท์ไปอ่อยไปจะล่นแท้ ไป
แก
เอาไป
มันมันห้าชิ้นครบเนาะ
นึกว่าก้อยจะนอนด้วยสรุปก้อยไม่นอนนะก้อยขับรถกลับจันทบุรีไม่ได้กลับมาจากกรุงเทพจะแม่มากผู้ผิดขับมาจากจันทบุรีก็จะพาลูกสองคนกลับเลยอาตีแล้วก็น้องกะทิจ้ะ
ไอไอ กำมะหยี่เนี่ย อ๋อเป็นร้านนวดปิดกี่ทุ่มเข็ม
สี่แต่เราต้องไปให้ก่อนสามไง
ใช่
เพราะว่ามันชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบเขา
ชั่วโมงหนึ่ง ใช่
ฮัลโหล
เอา
รีบรีบไปเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเสียเปรียบ
ก็นั่นไงไปแล้วนะ
อืมรีบไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน
จ้ะ
ไปเร็วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่พี่เนทเร็วลูกเดี๋ยว พี่เนทเร็ว
ไอ้ ไอ้ก้อยก็จะกลับแล้วค่ะที่แรกนึกว่ามันสินอนคืนนึงบัดนี้เพิ่นบ่นอน เขาต้อง บอกว่าผัวคิดถึงว่าซาไอ้กล้วยก็ได้ โอ้ยนึกว่าจะนอนด้วยกันคืนนึง ทีนี้จะพากันไปร้านนวดอีกจ้ะพี่น้องไปร้านนวดเพราะว่าร้านนวดเขาปิดสี่ทุ่ม เราต้องรีบไปให้ทันสามทุ่ม พอชั่วโมงนึงพอดี เธอมาทางนี้สิ แต่สร้างเนาะใส่กระโปรงให้งาม แต่ขนาดคอยเห็นหลานดูเขายังมางาม
น่ารักอ่ะชอบกอดเขาคนนั้นน่ะน่ารัก
ป้าเธอ
เกมดูอยู่ตั้งแต่เธอ
ไปแล้วจ้า
จ้าขอบคุณนะคะ
จ้ามื่นจะมาโรมาอีกคิดว่ามีเวลาอยู่ดอกจ้า
เธอจะขึ้นห้องเธอก่อนเหรอ
ฉันจะไปเอาขนมจากมาให้เธอ
อีเดียจะกลับพร้อมแม่หรือจะกลับพร้อมใคร
ไปกับป้าเข็มก่อนก็ได้ จ้าจ้าเลียน่ะไม่ไปด้วยเหรอ เลียนะ
ยูเราจะรออยู่
เออ มาค่ะ
ฉันก็เป็นไม่ใช่
กินน้ำแน่ โอ้ยแม่อันใหม่เหรอโอ้ยแปรงฟันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ พูดจะ
Vi har med tannbørste.
โอ้ยทาบอระทาแม่มันได้ไม่ได้แปรงฟัน เอมม่าเรียนหนาจ่ายให้เหรอ
ค่ะ
ว้ายเรียนหนาเงินเยอะจังจ่ายให้น้องได้เหรอ
hundre baht.
ดอลลาร์เงินบัต
Ja.
คูแบบคูเนาะ
Nei, det var noe med nitti.
อืมอืม
Det var sånn Det var nittito. Emma
Det var tretti kroner.
Emma
อันนี้ถ่ายคลิปน้องหมาไว้น้องหมาบ้านเรามันก็ ร้อนนะจ๊ะน้องก็ต้องนอนอยู่หน้าเซเว่นจะเพราะเซเว่นเปิดเข้าเปิดออกตลอดเวลา รับแอร์ฟรีโดยไม่ได้จ่ายค่าไฟจ้าน้องหมานะ นวดเสร็จแล้วแม่เอมม่าก็
นวดเสร็จแล้วแม่เอ็มม่าก็
กลับมาห้อง
กลับมาห้อง
ทีนี้เอมม่ากับอีเลียนาน่ะ จะนอนด้วยกัน
อีลิอีเลียนะนะจะเล่นกัน
บอมแมน
ประมาณ อัน
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
เอมม่าว่าสิไปนอนกับอีเลียนา เออเอาไปมาว่ากันนอนรับไม่ได้ไปนอนกับอีเลียนาส่วนอีเลียนามานอนกับเอมม่าคืนนี้เพราะว่าจะไปเล่นน้ำทะเลแต่เช้าเช้าๆจ้ะเช้าเนี่ยก็จักจักโมงเลยจ้ะ
Venter på at i går kveld.
อืม เมื่อคืนนี่ค่ะเข้าใจกันพี่กับไอ้น้อย แม่เอมม่าก็รอไอ้น้อยมากินตำบักหุ่งน้ำแล้วเอมม่าจะไปกับไอ้น้อยไปนอนกับอีเลียนาส่วนไอ้น้อยก็เข้าใจผิดว่าแม่เอมม่าจะไปส่งเอมม่าตาแม่เอมม่าน่ะหลับไปสี่ทุ่มกว่า ส่วนไอ้น้อยว่ารอเอมม่าจนเที่ยงคืนกว่า <laughs> คืนนี้ก็เลยอีเลียนาก็เลยมานอนกับเอมม่าเนาะ เห็นไหมบันนี้แม่เอมม่าจะอาบน้ำเลยจ้ะเพราะว่านวดมันนวดน้ำมันมะพร้าวเนาะนวดอะไรก็ช่างก็ต้องอาบน้ำนั่นแหละจ้ะจะไปอาบน้ำกันจ้าเนี่ยสวยๆ
ไม่เห็นตรงไหนเนี่ย
อยู่ในตู้เสื้อผ้านะเอาลาคลิปมาหน่อยขึ้นนี่แม่มาจะนอนนะจ๊ะ
ค่ะ พ่อก็พ่อก็แม่มาคลิปมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะถ้าไม่บัดดี จ้านี่จะไม่ได้จะไม่ได้นอนนะจะโทรให้แม่มารับนะ เอาเร็วๆนะแม่ไม่น่ารักค่ะพูดดีๆพูดดีๆ เอาพูดดีๆเร็ว
สวัสดีค่ะมันก็
ๆยังไม่ได้กินไอศครีมที่เซเว่นนะพวกเนี้ย
สวัสดีค่ะ